ที่ไปร้านนะคะแล้วเขา มีหมาค่ะที่ไข่เจียวที่คือชอบมากเลยค่ะแต่ว่าอันนี้เขาไม่ขายเขาเป็นโชว์แล้วเขาส่งรูปมาแล้วค่ะ
ส่งรูปอะไรคะ
ไม่เข้าใจเลยค่ะอะไรคะ
ส่งรูปหมาค่ะเคมูเตอร์
ไหนคุณแม่ซูมเปิดตัวไหมคะ
สรุปว่าคือวันนั้นมีหมาฟูไข่เจียวอ่ะสีขาวแล้วชอบอันนั้นมันเป็นหมาที่ของลูกค้าเขาฝากไว้ไม่ใช่เขาไม่ขายแต่ว่าเลยถามเขาว่ามีไหมให้เขาหาให้หน่อยแล้วเขาก็เลยส่งรูปมาให้ดูว่าชอบไหมเดี๋ยวเขาหาได้แล้ว
ดูซิชอบไหมคะ
ไหนดูสิ
น่ารักไหม
น่ากลัวมาก
ตากลมบล็อกเลยชอบตัวไหนชอบตัวไหน
ไหนก็ดูมั้งสิ
ชอบตัวนี้ ชอบตัวนี้ค่ะเด็กจิ๋วชอบตัวนี้
โอ
น่ารักไหม้คะ
น่ารักค่ะ
ฟูมากเลยนะ ฟูมากเลยอ่ะ
ไม่ตรงนี้ตรงนี้
เอาตัวไหนเอาตัวไหน เหมือนกันอันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวเมีย
เอานี้
ซูมดิซูมแม่ซูมให้เขาดู
ดูหน้าดูหน้าอันนี้แต่อันนี้หน้ามันจะมีรอยดำอันนี้ไม่มีเลย เอาตัวไหน เอาตัวไหน เอาตัวนี้เหรอเอาใช่ไหมแม่จะได้ไลน์ไปบอกเขาว่าโอเคแล้วเดี๋ยว
มันต้องจองแล้วบ้าง
เราจะต้องจองเลยแล้วจะเลี้ยงเขาแน่นะจะรักเขาไหม
รัก
ไหนดูสิคะ
รัก
โอ้น่ารักมากแน่ใจไหมเด็กจิ๋วตั้งชื่ออะไรมาเอาเลยคะ
เห็นหน้าแล้วตั้งชื่อว่าอะไรดี
มูมู
มูมู
มั่นใจ
ตัวผู้นะเขาเป็นตัวผู้ลูกเขาเป็นตัวผู้เนี่ยเขาเขียนมาว่าเป็นตัวผู้ผู้ชาย
มูมูก็ตัวผู้
ชื่อมูมู โมโม่กับมูมูแล้วเวลาแม่เรียกโม่มูอะไรเงี้ยหมามันจะงงลูก
เขาเสนอมีมี่ได้ไหมคะมันจะต่างกันหน่อย
ไม่เวลาแม่ดุเขาว่าหมามันจะงงอ่ะ แบบโม่อย่าโม่โม่เงี้ยโม่มูมันคล้ายกันไม่ได้แม่ว่ามันคล้ายกันเกินไปหมาจะงง
เอามี่ได้ไหมมี่
มี่
มิมี่
ได้ไหม
ค่ะ
แล้วจะหนูนะหนูตั้งเอาตามใจหนูเลยลูก
มี่
มูก็ได้อะมูก็ได้ตามใจ
มิมี่ค่ะ
เอาตามใจหนูดีกว่าค่ะ
มิมี่
ถ้าหนูไม่ชอบก็ไม่เอาเอาชื่ออื่นเอาคิดเอาชื่ออื่นไปเลยก็ได้ไม่ต้องมูมูมี่มี่อะไรก็ได้อยากให้เห็นหน้าเขาแล้วชื่อ
เอามิมี่
ป้าเสนอมาม่า
อะไรดี คือมาม่า
เห็นไหม
เป็นของที่หนูชอบกินด้วย
ไอเดียดีไหม
มาม่า แต่มาม่าขนต้องหยิกๆนะอันนี้น่าจะชื่อโจ๊ก <laughs> สีขาว
โจคนอเหรอ
ชื่อโจ๊กไหม ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว
เฮ้ยแต่มาม่าน่ารักเนาะ
มาม่า
เอาไหม ให้หนูคิดเองก่อนให้หนูคิดเอง
เวลาเรียกมันสั้นๆม่าอาม่าก็หัน
<laughs>
<laughs> อาม่าก็หันมานึกว่าเรียกอาม่า
อะไรตกลงชื่ออะไรลูก ฮะ
ชื่อพีชดีกว่าพีชใช่ไหมเหมือนเจ้าหญิงอ่ะพีช
เออ
มันจะดูแบบเลอค่าอ๋อหรือมะลิมะลิ
มันเรียกยากค่ะ
มะลิเอามามะลิมันสีขาวไงสโนโอ้ไม่เอา basic
ตกใจหมดเลยไม่งั้นนี่กลับบ้านเลยนะคะ
อะไรคะเกิดอะไรขึ้นคะตอนนี้อยู่ที่ไหนคะเด็กจิ๋ว
เขาล็อกประตูค่ะกลับมาที่หมาที่เคมูลจองไว้มาถึงแล้วนะคะ
ชื่ออะไรตรงชื่ออะไรคะ
โมโม่ ค่ะ
ไม่เอามาม่าคะ
อันนี้ให้ชื่อมิมี่ดีกว่าหรือว่า ดี ตาระวังน้ำเปียก ระวังชนร้าน
ตกลงได้ชื่อยังนะ ชื่ออะไร
มี มี่
มิมี่ เป็นผู้ชายชื่อมิมี่แต่โมเป็นผู้หญิงชื่อโมโม่ สลับชื่อกันไหม
เฮ้ยเท่ดีออก
ดีสลับ โมชื่อมิมี่
ไม่ตกลงตัวนี้ตั้งชื่ออะไร
โมโม่
เฮ้ยโมมีแล้วไม่ได้ค่ะเพราะเราเรียกเขาจน
ไม่ใช่หนูจะสลับกันไง
เธอสลับไม่ได้
สลับไม่ได้ลูกหมาเขาจำชื่อเขาไปแล้ว เอาตกลงเอาชื่ออะไรกัน
แคมูลจิ๋วบอกจะสลับชื่อกันเหรอ ไม่ได้ลูก
มา ปัดผมด้วย
ร้านนี้เหรอคะ
ใช่ร้านนี้ที่น้องพิมมันชอบไข่เจียวไงเราเข้าไปดู ไหนดูที่
โอ้ยขาวจั๊วเลยจิ๋วเอ้ย
น่ารักไหมลูกชอบไหมคะ ตกลงตั้งชื่อยัง ชื่ออะไร
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วไม่มีอีกตั้ง4ช่องนะคะช่องที่1ค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะช่องที่2ช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนค่ะช่องที่3ค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่4ค่ะ Small World นะคะ มีตั้ง4ช่องนะคะคือน้ำพี่ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย